เจ้าแล้วก็เอาต้มจืด
โอ้ แล้ว เออ แล้วต้มจืด เออ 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 แม่น แม่น มันเข้าท่าตั๊ว
โอ้
มันเข้ากับต้มจืด
สุดยอดเลยแล้ว
มันเฮ็ดกับข้าวดี เออ ก็ดีเนาะ ซื้อหมูมาต้มจืดเนาะ
อุ๊ โอ้ย เสียวเนาะ
อุ๊ อย่านะ อย่านะ ดีดปึ้งนี่เรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อย
เนี่ย ถ่ายวิดีโอคราวหนึ่ง แป๊บหนึ่ง 10 นาที เอาเปล่า 10 นาที
บักอะ
ก็สิลืมตัว
อันอีสานภาษา
เป็นหยัง
ทั้งบอกเหลือใจ
สั่ง สั่งศูนย์ เออ โอ้ยโยม เอาช้อนจะได้ ฉันบ่อยากลุยปลาแดกเธอ ช้อนใหม่ๆ มันจะได้ไม่ลุยปลาแดกเธอ
จักเว้าทั้ง
ศูนย์
กัดทาง
ถ้าเฮาก็ศูนย์คือกันล่ะ เฮาเว้ามื้อเช้าเขาเจ้าก็ว่าอย่าเว้าการเมือง เฮาก็อดบ่ได้ เฮาก็หลงเว้าคือกัน
เออ อันนี้แซ่บแซ่บ อันเฮียนมันสมบูรณ์
มา มาให้ปั่นเลย เฮ็ดคลิปเลยนี่ บ่ เออ เออ ปั่นเฮ็ดคลิปจักบาทเลย
เขาคั่วบัดนี้เขามันพอมันซื้ออีก คือเขาไม่ได้ซื้ออีก
คือฉันปวดฟันไง ฉันก็เลยใช้วิธีนี้ไง ต้มข้าวกินอย่างเงี้ย เห็นไหม คือเด็กน้อยนี่ได้กินข้าวอันอยู่อันระยองอันเขาว่า โอ้ กินปานคนจีนเนาะ ฉันเออ กับคนจีนนั่นล่ะ หัว กินปานเจ๊กแล้วเจ้าว่าครับ กินข้าวบ่มีพริกครับ เอาก็ข้อยเจ็บท้อง แข้วก็บ่ดี ก็กินสิเนาะ ต้มข้าวแล้วก็ใส่หมูปิ้ง ข้าวหอมมันซื้อหมูปิ้งมา 20 บาทจ้า สุภากร ฉันว่าจะชวนเธอ ฉันก็กลัวเธอยาก เออ เขาก็ยากอีหลีแหละ เขากินเรื่อยอยู่ แกงหน่อไม้เขาก็กิน บ้านอื่นเขาก็กินอยู่แล้ว เอ้ย ก็มีหน่อไม้อยู่หั่นเนาะ เอามา โอ้ย ฉันก็มีหน่อไม้นะสู กินเลย หน่อไม้ต้มส้มแล้วก็จิ้มตำบักหุ่งมันเข้ากันตั๊ว
ต้มทั้งแกง
ทั้งต้มทั้งแกงคุ้มค่า
ทั้งต้ม
โอ้ย ยอดบักอือบ้านไอ้ตู่ บ่คิดพ้อ นู่น ยอดบักอือ ก็แดดนำ
เด็กน้อยมันก็กินดีดี
อันนี้
จานนี้
กินง่ายเนาะ อ่อนเด้อล่ะ เป็นบ่
มันก็บางนี่มันเหมือนดวงหยังก็
เขาตั้งศาลดวงอาทิตย์
ดวงจันทร์นะ
อ๋อ ศาลง่าย มันกินง่าย เครื่องเดียวเลย มันกินง่ายนี่ ตัวฟันสิมันอยากแข็งเข้ามา ตัวฟันสิมันกินง่ายนี่ มันอ่อน มีดมันคมพร้อม มันชวดๆ เลย
บ่คิดพ้ออีหลีบักแข้ง
ก็สิเอาไป เอาไปเคี่ยนแหละ
เออ
แรง
ถ้าบอกจะหลายมื้อ เป็นอาทิตย์เลย งามคักเดียว งามคัก สี่แถวงาม สามแถวบ่งาม บางเทื่อเขาจะไปเฮ็ดอันนะ แขนนุ่มๆ แขนพองๆ งาม
เขาเอาไปตัดเสื้อ หรือบ่ซั้นเขาเอาไปเย็บกระโปรงเล็กน้อยขายเป็นชุด มันบ่น้องหอมมันใส่นี่ ตาทิ้นซื่นชุดละ 50 บาท
นั่นผ้าชุดกระโปรงนี่ว่าสิมา คือเฮ็ดกางเกงมาสั่น อันงานมาก่อนก็เลยบ่ทันได้เฮ็ด
เนี่ย ก็สิอยากเฮ็ดเองกินเองนี่ มันฝานตอนน้อยได้ เฮาไปซื้อนาง นางฝานตอนใหญ่เฮากินบ่ได้ มันมีแล้ว เออ คือปัญหา มื้อเช้านี่ครูน้อยมาจ้าง 200 ไปตัดหญ้าให้บรรยากาศ บัดเฮาก็ไปซื้อไข่ เอาผู้ใดมาซื้อนี่ล่ะ พ่อใหญ่นายบ่มาซื้อ 40 เฮาซื้อ 50 มันก็ได้ค่าตัดหญ้าอีก 200 ได้ค่าอิหยังแน่ล่ะ คือเอาไปหยอดกระปุก เพิ่นให้เป็นกระปุกใส่ ใกล้สิเต็มปุกแล้วเพิ่นว่า <laughs> แม่เพิ่นว่า มาขอจักร้อยแหน่ว่าซั่น <laughs> บ่ได้ซื้อแนวกินให้หมาว่าซั่น <laughs> อันใดก็ขอได้เฮาหมดแล้วว่าซั่น มาแบ่งจักร้อยกันนะว่าซั่น เมียเพิ่น ว่ายิ้มเปยยิ้มเปยว่าได้เงินค่าไข่ บ่ได้เฮ็ดยูทูบแล้วก็บ่ได้ว่ากันแล้ว คือแบบว่า เขาไม่เกี่ยวนะ ขอแค่อย่าเอารูปเมียเขาลงหน้ากล้อง ความหมายนะ แค่นั้น แต่ไปอย่างนี้เขาพอใจแล้วนะคะ ซื้อจัก 400 500 ป๊าด มันสิพอมีแผงเดียวหนึ่งเพิ่นว่า โอ้ย เว้าเล่นดอก เจ้าไปยังฮอด 400 500 40 50 นี่แม่ว่าซั่น บ่เพิ่นว่า <laughs> ถือไปแบะไปแบะออกมา มีแผงหนึ่งพอดีเพิ่นว่า หน่วยบ้าน หน่วยน้อยก็ขายให้กันเอง หน่วยใหญ่ก็ขายให้ไทอื่น โอ้ย บ่ได้ว่าดอก ก็มาโลดหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ซั่นดอก ขายตามเนื้อผ้าล่ะ คันน้อยก็ขายสามหน่วยสี่หน่วย ห้าหน่วยไปซั่นดอก
ยุ่งเลย ก้นแดงจึ้ง
ไม่ใช่
อยู่ถุงไข่ไหม กินจ้อยอยู่ถุงไข่
ป๊าด มันกินทันบ่
จักว่า
ที่พัดลมอยู่
พัดลมก็บ่อยู่
จบบ่ได้เด้อ ถ่ายวิดีโอ ธรรมชาติ
มันแบบคือ
เอาไว้เด็กน้อยเลยเด้อ บ่ได้เอาเมียเด้ อยู่บ้านก็เอาไปสองถุงละ ต้มเขากิน ของแซ่บ ทาเดียบ่ เอา 20 บาทบ่นี่ กินเทื่อนึงแล้ว บ่
มันจะสิ
คือสิหลายแท้ซั่นดอก ความหมายน่ะ ทั้งกินทั้งอันนี้สองเทื่อสามเทื่อคือสิบ่บกซั่นดอก
ว่าสิเอาแกงไตปลา ว่าสิเอาแกงไตปลา
อีเผ็ด อีแกงไตปลา
เอาจักสิตักหน่อยตักหลายแล้วหั่น 30 ก็ไปว่า ตักบ่ทันได้แล้ว ใส่ถุงบ่ทันแล้ว คนก็ไปยืนถ่าจังซี่นะ
แกงไตปลานะ
บัดนี้แม่ยายกวางลาวก็ไปทวงว่าจักบาทว่าซั่น อีอันลูกสาวแม่ยายนางก็เลยอันโชว์ขึ้น ว่าหลายโพด
เดี๋ยวเข้าพี่
หรือว่าจะไปเบิ่งห้อยแก้มนี่ แก้มนี่ตักหลาย
30 มันก็หลายอยู่เด้อ มันเป็น 20 เนาะ แม่นบ่
ย่านจะตักหลายไหม
เข้าใจอยู่ แต่ว่าความหมายน่ะ 30 บาทมันก็หลายอยู่เด้เงินน่ะ มันบ่แม่น 20 แหม
ว่ามันก็ตักหลายปกติอยู่ แต่ว่า
สมเหมาะสมควรนั่นล่ะ
ว่าผู้ไปทวง ว่าคือหลายแท้
มันก็เลยสิลดลงอีก ความหมาย
ก็เลยบ่เอา เพราะว่าสิเอาแล้ว
ก็สิไปทวงเฮ็ดหยังเนาะ คนอื่นเขาสิซื้ออยู่ ทั้งน้อยทั้งหลายก็เรื่องของเขาเป็นหยัง คือก็ต้องวัดใจลูกค้านำ
สีสันเป็น
ก็บ่แม่นสิเป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นเนาะ เจ้ามัน แต่ไม่อ้วน เขาเจ้าแจ้งสองมัน มาอันซอยไปสลับก็ได้กินเหล้ากินเบียร์ว่าซั่น
เขาเจ้าก็จอบอยู่เนาะ
เออ มัก แม่ยายอ้วนไปเอิ้นแม่ยายจัน บอกแม่ยายออด บอกแม่ยาย เขาเจ้าฮ้องแม่ยายอูด
ก็ทีมงานเขาเจ้า
มันน้อย เขาเอิ้นจุ่มกันไม่ค่อยได้
ก็จอบว่า คือแบบว่า เขาเจ้าบ่ทันมาเอิ้นมันไปก่อนนะ มันแบบนำบ้านเขาจังชุดนี้แล้ว เขาเจ้าคือ
เขาเจ้าก็จ้างไปซอยก็ได้กินนำ บ้านบรรยากาศลูกเขาได้เป็นผู้ซื้อให้กิน <laughs> ตั้งซื้อ เขาก็เชียร์เนาะอาจารย์โป้ กินเบียร์เนี่ย มันก็ไปหิวกิริกิริกิริมาโลดบ่มันยังกี่ทีบ่เป็น <laughs> นั่งลิ้นไปอิหยังก๊อกๆแก๊กๆนั่งเล่นกินไปเว้าไปอยู่หั่นล่ะ ค่อยได้เป็นหมื่นแล้วเนาะไล่ซอยเขาเจ้า โจรว่าบ่มีเงินน่ะนะ เฮ็ดแก่ผู้ตายละเห็นแก่ไอ้เลี้ยงละ เอาที่ตนศาสตร์ว่าโอ้ยเงินบ่มี
เอาได้ข่าวอันนั่นบ่ไทบ้านเสื้อขาวบ่
เป็นหยัง
สิไปแห่บุญบุรีรัมย์ บัดนี้รถ10ล้อรถพ่วงมาตำดาก เจ็บสองตายหนึ่ง
อืม
คนขับรถ
เป็นที่ตนค่ะ
บ่ทันไปฮอดงานเลย
อันที่ตนค่ะ
หักเบิดทางหลังรถแม่งามๆเนี่ย
อืม
รถงามๆหักเบิด
ทอดเองบ่เนี่ย
บ่เลยยังมาทาเลีย
โอ้
แต่ว่าไก่น่ะทอดเองอยู่
เออก็บอกเรื่องไก่นั่นล่ะเดี๋ยวนี้
มื้อวาน เขาเจ้าลงเพจอันร้อยเอ็ด
อืม
นี่นะคะ
เพราะงั้นน่ะเขามาหาเฮา ว่าเขาอยู่ละเอียด พ่อใหญ่เฒ่า Channel เฒ่าละเอียด Channel เดี๋ยวสิไปหาแล้วว่า เขามาหลังบ้านเลยในบ้านสิบ้านอยู่อั่นเสลภูมิ เดี๋ยวสิเข้ามาในช่องนะก็เลยว่าเสลภูมิเนี่ยนี่ไล่อยู่สารลอยซั่นเนาะ บัดได้แท้คนละเอียดเฮ็ดหลายอยู่เด้อ เฮ็ดคลิปอะ เฮาก็บ่ได้เบิ่งเนาะบัดนี้เขาเจ้าเข้ามาเขาเจ้าเห็นเฮาไล่อยู่สารลอย ก็บ้านเฮาก็อยากเบิ่งบ้านเจ้าของคือกันนั่นล่ะ เอาว่า เขาเจ้าว่าไปเบิ่งข่อยถ่ายอยู่อั่น บ้านยาเมือง คนเบิ่ง30,000ซั่นดอกป๊าดก็บ่เคยเห็นคนเบิ่งไลฟ์สดฮอด30,000ข่อยจักเที่ย 30,000นี่บ่ธรรมดาเด้ ไปนั่งที่น่ะมันก็งามอีหลีเด้บุญบ้านนาเมือง
มื้อเช้าย่างเข้าไปเบิ่งเรือนนั่นพี่อ้าย มันก็เป็นตาอยู่จ้ะ
บ่
เขาเจ้าหยับไปอีกนะ หยับ
เจ้าของอยู่ไสเดี๋ยวนี้เจ้าของเรือนอยู่ไส
ไปอยู่เรือน
อืม
พี่อ้ายแล้วบ่ทันลงเมียมีแต่เอื้อยลงเมีย
อยู่ไส ลงมาไส
เฮ็ดกรุงเทพนะ
อืม
แต่ว่าพี่อ้ายอยู่นี่อยู่
อืม
เบิ่งสร้างพวกเขาเจ้าเฮ็ดอยู่นี่ งามอยู่โอเคอยู่
เอ้ยคนใหญ่ ชื่อว่าจั่งใดเกาะ
สม
ไอ้สม ไอ้สมนี่หมู่เดียวกับอัน พวกอันพ่อใหญ่บำบ่
บ่เลย
ไอ้น้อยบ่
อันนั้นน้อย
ผู้นี้ใหญ่กว่าผู้นั้นขึ้นไปอีกโอ้ เฮ้ย จะมีจักคนบ่ เฮ้ย บ่แม่นสี่พุ้นบ่
สมล่ะน้อยอยู่ สี่คน
ป๊าด เอื้อยสี่คน
น้องชายคนหนึ่ง
น้องผู้เดียว มันก็ต้องคือกระเทยได้หน่อยๆ ตะกี้เนาะ ไก่น่ะเนาะ อันนี้พูนเพิ่นมาขอเพื่อนในเฟซเฮา เฮาก็เลยกดรับ
อยากเขาบอกรับแล้วสิฟังได้ขอรับ
เออ จักเขาขอมาหยัง เฮาก็สิว่าขอบ่รับ เฮาก็เลยรับ
แล้วเดี๋ยวก็เที่ยวเปลี่ยนเฟซ เดี๋ยวก็เที่ยวเปลี่ยนเฟซแหม
มันก็เป็นคือเฮานี่ล่ะ เฟซหลุดเฟซหยัง มันเดี๋ยวก็
เจ้าของเฮาหรือว่าเป็นหยัง
เครื่องแตกเครื่องห้าง
มันปกติ
กินบ่เซาจักเทื่อก็บ่เลิกอยากดอกแกงหน่อไม้นี่ อยากอยู่ตลอดเวลา
จัก มันมัก อยาก เออ มันมัก มื้อวานนั่นเพิ่นยายตุ้มเอาแกงเห็ดมาให้ เทใส่กันเลย กินคาบเดียวเลยยามมื้อเช้า เต็มถ้วย เต็มถ้วยพอดีเลย อันของเก่ายังอยู่นั่นล่ะ
บ่
ได้อุ่นกินยามมื้อเช้า บัดนี้พ่อใหญ่ตุ้มมันเอามาให้แกงเห็ดมาอีกเคิ่งถ้วย
เข้ากันเลย
เทใส่กันนะ
เห็ดหยังอ่ะ เห็ดหยัง
เห็ดขม เขาเจ้าแกงมา
อันนี้เห็ดเข็ม
วันจันทร์ถุงละ 10 บาท
เครื่องขมอ่ะ
นี่ง่ายมันกินอยู่ที่ไหน เอามาผัด ผัดใส่บักบวบ
มันบ่ขมอ่ะ
บวบก็หวานอ่ะ แต่นี่มันกินดีขึ้น
บ่ได้ไปเบิ่งอีก บ่ได้ย่างไปพุ้น ยามมื้อเช้าบ่ได้ไป ข้าจะไปย่างออกกำลังกาย
บวบเยี่ยมเด้อ
บ่
ใช่บวบเยี่ยม
อ๋อ บวบเยี่ยมนี่แซ่บ มันหวานบ่
มันสิหวาน
บวบหยอดมันเลยสิ ห่วย 14 นาทีแล้ว มาเด้อพี่น้อง มากินข้าว บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจ้า